ขอคอมเมนต์แล้วพูดถึงเกมนี้หน่อยครับนิดนึง
เอ่อก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับทีมบางกอกนะครับที่วันนี้คว้าสามแต้มจากเราไปได้ครับเอ่อผมก็ค่อนข้างภูมิใจกับเด็กๆครับที่เขาสามารถต่อสู้กับทีมเหล่านี้ได้ครับก็ก็หวังว่าเราจะจะ keep เอ่อ not give up ครับแล้วก็สู้ต่อไปใน
คิดว่าจุดผิดพลาดของเกมวันนี้ของทีมเป็นไงบ้างครับเพราะว่าบุกตลอดทั้งเกมด้วยเหมือนกัน
เอ่อผมผมมองว่าวันนี้เราเสียประตูเร็วครับอ่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดจากการ marking ที่ที่ไม่ดีของเราครับซึ่งก็ต้องกลับไปแก้ในการฝึกซ้อมครับก็ก็ก็ชื่นชมครับว่าผู้เล่นเขาตัวตัวใหญ่นะครับเด็กๆเขาก็พยายามทำอย่างที่สุดนะครับก็ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของของทีมงานซาที่ต้องกลับไปแก้ไขมากกว่า
ครับสองนัดมีหนึ่งแต้มตอนนี้มองว่าอาการหรือว่านัดต่อๆไปมันจะสาหัสสากันมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อผมว่าเมื่อเราจนต่อครับเราก็จะต่อสู้กลับมาได้ดีครับก็ก็ผมเชื่อว่าในแชมเปี้ยนลีกครับมันต้องการสิบแต้มเป็นอย่างน้อยครับที่ที่จะขึ้นไปในระดับที่ที่ในระดับที่สองครับก็ก็ผมบอกว่าเราก็ยังมีเก้าแต้มให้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 สู้ต่อครับก็ต้องก็ต้องทำงานหนักก็สู้กันต่อไป
ครับพูดถึงเกมหน้าหน่อยครับ
เอ่อเกมหน้าเราจะไปเยือน พี ที ยู ครับก็หวังว่าเอ่อ จะคว้าสามแต้มเป็นของขวัญให้กับแฟนๆได้แล้วก็เพื่อต่อลมหายใจของเราในรอบแชมเปี้ยนลีกต่อไป
ครับผมอยากพูดอะไรกับแฟนบอลบ้างวันนี้มีกองเชียร์มาเชียร์ให้กำลังใจตลอดทั้งเกมแม้ว่าจะโดนนำอะไรก็ตาม
ผมว่าวันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ พวกเรามากๆเลยนะครับที่ที่แฟนบอลตามมาจากรังสิตครับจากผู้ปกครองครับแล้วก็แฟนบอลที่ที่ปีนี้เป็นปีที่โชคดีของเราครับที่เราไม่ได้มีแฟนบอลจากใต้ครับเป็นแฟนบอลที่รับใจในฟอร์มการเล่นของเราจริงๆครับก็ขอบคุณมากครับก็หวังว่าผมจะขอโทษครับแล้วก็จะพยายามเอาทีมกลับมาให้ได้ครับในการคว้าสามแต้มกลับได้ให้ได้ครับ